สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายค่ะ ประจำอยู่ Ford พระประแดงนะคะ ในเครือบริษัท Auto Gallery ค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะ พาพี่ๆมาพบกับรูปแบบอีกหนึ่งรูปแบบการตกแต่งค่ะ ในรุ่นของ NextGen Ranger Wildtrak ค่ะ วันนี้พามานะคะ แนะนำเป็นสีเทาดำนะคะ แล้วก็เป็นตัวท็อปสุดเลย เป็นขับ 4 นะคะ Bi-Turbo มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดค่ะ รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์นะคะดีเซล 2.0 ลิตรค่ะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 210 แรงม้าค่ะ และแรงบิดนะคะ สูงสุดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตร ราคาจัดจำหน่ายค่ะ วันนี้สุทธิราคาค่าตัวน้องนะคะ ลูกค้า บวกเพิ่มในส่วนของตัวกันกระแทกใต้ท้องเครื่องด้วยนะคะ สุทธิแล้วราคาณปัจจุบันค่ะ จะอยู่ที่ 1 ล้านค่ะ3แสนนะคะ 19,000 บาทนั่นเอง เดี๋ยวพาพี่ๆค่ะมาชมนะคะ รูปแบบการตกแต่งรอบคันในวันนี้ แต่ก่อนไปรับชมค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ค่ะ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องเก่งกี้ให้ด้วยนะคะ และสำหรับช่องทางการติดต่อค่ะ เก่งกี้ขึ้นไว้ให้แล้วค่ะ สามารถสอบถามได้เลยนะคะ โปรโมชั่นในแต่ละเดือนปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์และสอบถามเงื่อนไขต่างๆ ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาดูชุดแต่งรอบคันวันนี้กันเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้าเลยค่ะ กระจังหน้านะคะ ลูกค้าก็เลือกเปลี่ยนค่ะ เป็นกระจังหน้านะคะ ทรงแรปเตอร์มาพร้อมกับตัวอักษรนะคะ FORD ค่ะ สีตัวอักษร FORD วันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำนะคะ และตัดขอบตัวอักษรเป็นสีขาวค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกนะคะของสีตัวอักษรเพิ่มเติมได้นะคะ ต้องการเป็นสีอะไรแจ้งได้เลย มีไฟ LED ค่ะ 3 จุดนะคะที่กระจังหน้าสำหรับรังผึ้งค่ะ ตรงนี้ก็สามารถระบายความร้อนนะคะ จากห้องเครื่องได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดค่ะ เขาจะมีกล้องนะคะ 360 องศาด้วยนะคะ อยู่ตรงกระจังหน้านะคะ ตัวนี้เปลี่ยนกระจังหน้าแล้ว แต่ตัวกล้องนะคะยังคงใช้งานได้ปกตินะคะ ตัวนี้ทดสอบแล้ว และสำหรับไฟหน้าค่ะ รุ่นนี้ค่ะ ไฟหน้าของเขานะคะ ก็เป็นตัวท็อปสุดแน่นอนค่ะ เป็นไฟหน้านะคะ Matrix LED ค่ะ มาพร้อมกับระบบปรับมุมลำแสงนะคะ อัตโนมัติ และพร้อมกับระบบนะคะ ปรับระบบไฟป้องกันไฟแยงตานะคะ แล้วก็ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ มาพร้อมกับระบบ Auto High Beam ด้วยค่ะ เปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนั่นเอง มีไฟ Daytime Running Light นะคะ ตัว C แสงสีขาว แล้ววันนี้ค่ะเพิ่มความโดดเด่นให้กับไฟหน้าด้วยการใส่ตัวครอบไฟหน้าเข้าไปค่ะ ชิ้นงานครอบไฟหน้าก็เป็นสีดำด้านนั่นเอง กระเทิบมาค่ะด้านหน้านะคะ ตัวนี้ก็เป็นกันชนหน้านะคะ กันชนหน้าตัวนี้ค่ะสำหรับรุ่น Wildtrak ค่ะ ก็เป็นสีเทากาไฟนะคะจากโรงงาน ในส่วนของชายกันชนเป็นสีเงินแบบนี้เลยค่ะ มีตะขอลากจูงคู่หน้าให้ด้วยนะคะ ทั้งซ้ายและขวาแบบนี้เลยค่ะสำหรับระบบนะคะด้านหน้าจะมีระบบนะคะเตือนกันชนด้านหน้าด้วยเนาะแล้วก็อันนี้ที่เพิ่ม 5,000 บาทจากราคาตัวรถนะคะ ก็จะเป็นตัวกันกระแทกใต้ท้องเครื่องแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นเหล็กนะคะ ระบบด้านหน้าค่ะ มีระบบเตือนกันชนด้านหน้าค่ะ แล้วก็มีระบบในส่วนของตรวจจับคนเดินนะคะ ระบบเบรกอัตโนมัตินั่นเอง เก่งกี้พาไปดูต่อนะคะ ที่ด้านข้างตัวรถกันบ้างค่ะ ด้านข้างตัวรถนะคะวันนี้เสริมหล่อค่ะ เพิ่มความเบิกบานนะคะ สวยงามมากๆเลย เป็นคิ้วล้อนะคะ ทรงแรปเตอร์เลยใช่ค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะสำหรับวันนี้ลูกค้าเลือกติดเป็นคิ้วล้อทรงแรปเตอร์นั่นเองค่ะ ทรงของเขานะคะก็จะตีโป่งออกมาแบบนี้กำลังสวยเลยค่ะ ชิ้นงานเป็นสีดำด้านนั่นเองไม่ได้เจาะตัวรถนะคะ ติดเก็บงานอย่างดีเลย มาต่อที่ล้อบ้างค่ะ ล้อวันนี้ลูกค้าเลือกเป็นแม็กขนาด 18 นิ้ว แม็ก Oasis นะคะ Offset บวกนั่นเองนะคะ Offset 0 นะคะ ตัวแม็กค่ะเป็นสีดำเงาตัดด้วย milling สีเงินนะคะ ตัวนี้จับคู่กับยางฮันคุกค่ะ ตัวนี้ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 265 65 R18 นั่นเอง เดี๋ยวให้พี่ๆดูนะคะ สวยงามมากๆเลยในส่วนของตัวทรงนะคะ ใส่คิ้วล้อค่ะทรงแรปเตอร์นะคะแล้วใส่ออฟเซ็ตนะคะที่ไม่ติดลบก็สวยได้เหมือนกันนะคะ พอดีซุ้มเลยค่ะ รุ่นนี้ค่ะช่วงล่างเป็นโช้ค monotube นะคะ และมาพร้อมกับระบบเบรกดิสเบรกทั้ง 4 ล้อค่ะสำหรับแก้มข้างค่ะ ตัดด้วยสีเทากาไฟนะคะอะคริลิก bi-turbo ค่ะเทอร์โบคู่นั่นเองครีบระบายความร้อนค่ะ รวมถึงกระจกมองข้างเป็นสีเทากาไฟนะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ ไฟส่องสว่างข้างตัวรถแสงสีขาวมีให้ และตรงนี้จะเป็นกล้องนะคะ 360 องศานั่นเอง กระจกมองข้างเขาจะมีตัว blind spot ให้ด้วยนะคะ เวลามีรถวิ่งมาด้านข้างก็จะมีตัวสัญลักษณ์เตือนที่กระจกมองข้างนั่นเอง ด้านบนค่ะ รุ่น Wildtrak นะคะ ราวหลังคาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่ติดมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ราวหลังคาเขาก็จะเป็นสีเงินแบบนี้เลยค่ะ กันสาดเลือกติดเป็นกันสาดแท้ค่ะของทาง Ford เลยนะคะ แล้วก็ฟิล์มสามารถเลือกความเข้มเพิ่มเติมได้นะคะ ฟิล์มที่ติดให้จะเป็นฟิล์มเซรามิก Ultimate นั่นเอง มือเปิดค่ะตัวนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถ มาพร้อมกับระบบนะคะ Smart Keyless สามารถล็อกรถและปลดล็อกรถได้นะคะ ที่มือจับคู่หน้านั่นเองค่ะ แล้วก็ชายบันไดค่ะเป็นสีเงินนะคะ มีร่องระบายน้ำพื้นผิวสัมผัสป้องกันลื่น ท้ายกระบะบ้างค่ะ Sport bar 2ชั้นเป็นเอกลักษณ์สำหรับรุ่น Wildtrak เลยด้านบนสีเทากาไฟค่ะ และด้านข้างก็เป็นสีเงินนะคะ สีเดียวกับราวหลังคานั่นเอง บันไดเหยียบค่ะขึ้นท้ายกระบะนะคะตัวนี้อำนวยความสะดวกและเพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ เวลาบรรทุกของที่ท้ายกระบะนะคะ ไม่ต้องเหยียบที่ล้อแล้วค่ะ ใส่ครอบไฟท้ายเข้าไปค่ะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับไฟท้าย ไฟท้ายตัวท็อปก็จะเป็น LED เต็มระบบแบบนี้เลยค่ะ เป็น Full LED แบบนี้เลย ฝาท้ายค่ะ ดีไซน์ใหม่นะคะสำหรับตัว Next Gen ค่ะ ก็จะมีมิติด้วยการปั๊มคำว่า Ranger ที่ฝาท้ายนะคะ แล้วก็มีโลโก้ Ford ขนาดใหญ่ กล้องถอยหลังค่ะ ฝังอยู่ใต้โลโก้ ไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่บริเวณฝาท้ายนะคะ แล้วก็ฝาท้ายรุ่นนี้นะคะ เป็นแบบ Easy Lift นะคะ มีเหล็ก Torsion Bar ผ่อนแรงนั่นเอง กันชนท้ายชายกันชนเป็นสีเทากาไฟค่ะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ค่ะ 4 จุดแบบนี้เลยสำหรับระบบความปลอดภัยนะคะ รุ่นนี้แน่นอนค่ะ มีครบจริงๆค่ะ ก็คร่าวๆนะคะสำหรับตัวนี้บอกเลยมีถุงลมนิรภัยให้พี่ๆทั้งหมด 7 จุดเลยนะคะ และมาพร้อมกับระบบเบรกนะคะ ระบบเบรก ABS กระจายแรงเบรกค่ะ EBD ระบบ ROM ป้องกันการพลิกคว่ำค่ะ แล้วก็ระบบเสถียรภาพการทรงตัวนะคะ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี แล้วก็มีระบบค่ะช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะคะ ก็มีให้ แล้วก็มีระบบนะคะช่วย ขึ้นนะคะ ขึ้นทางลาดชันก็มีให้เช่นกันค่ะ มีระบบนะคะ ช่วยหักพวงมาลัยเพื่อเลี่ยงการประทะค่ะ บอกเลยว่าคุ้มค่าทุกเม็ดเงินจริง ๆ ค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ รูปแบบการตกแต่งในวันนี้สามารถส่งรูปและคลิปนี้ให้เก่งกี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากเข้าไปรับชมค่ะ ช่อง Channel YouTube นะคะของเก่งกี้ได้ที่โปรโมชั่น Ford by เก่งกี้และทางเพจ Facebook ค่ะโปรโมชั่น Ford รับชมแล้วฝากพี่ๆนะคะ ลูกค้าใหม่และลูกค้าเก่าทุกๆท่านเลยค่ะ ฝากกดไลค์ค่ะ และกดแชร์กดติดตามนะคะ และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องเก่งกี้ให้ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้เก่งกี้ทำในคลิปถัดๆไปนั่นเองค่ะ วันนี้เก่งกี้ไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย